เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Face of Universe
หากคุณกำลังมองหาพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง เสริมดวง เสริมโชคลาภ สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของเรา Face of Universe มีพระเครื่อง เครื่องรางของขลังมากมาย ให้คุณได้เช่าบูชาและร่วมประมูล หรือติดต่อเข้ามาที่ LINE @477ffjej อย่าลืมเข้ามาร่วมประมูลกันนะครับ
เหรียญรุ่น 2 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ปีพุทธศักราช 2511 คุณคงศักดิ์เป็นผู้สร้างมี2พิมพ์ เนื่องจากตอนที่ปั๊มเหรียญจมูกหลวงปู่ดูไม่คมชัด เมื่อปั๊มได้ไม่กี่เหรียญ พิมพ์บริเวณจมูกได้สึกและแบนลง จึงมีการปรับแก้พิมพ์โดยการแกะพิมพ์ใหม่ แต่ก็พบปัญหาเดียวกัน เมื่อปั๊มได้ครบจำนวน 2,511 เหรียญ ก็นำไปชุบผิวไฟเกือบทั้งหมด บางเหรียญเมื่อชุบแล้ว ผิวจะออกคล้ายกับผิวนาค เหรียญลมดำมี 300 เหรียญ ซึ่งส่วนมากจะมีจมูกโด่งสวย ส่วนเนื้อนวโลหะมี 3 เหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญรองพิมพ์ คุณคงศักดิ์ได้ถวายเหรียญหลวงปู่โต๊ะ 2,000 เหรียญ อีก 500 เหรียญได้เก็บไว้เพื่อแจกลูกค้าของเขา และเก็บไว้ส่วนตัว 11 เหรียญ และ 2,000 เหรียญนั้น หลวงปู่ได้นำมาแจกมิได้ออกจำหน่าย พระราชสังวราภิมล หรือหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี เกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2430 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นชาวสมุทรสงครามโดยกำเนิด เป็นบุตรของนายพลอยและนางทัพ รัตนคร มีพี่น้องอยู่ร่วมกัน2 คน ซึ่งถึงแก่กรรมก่อนหลวงปู่ตั้งนานแล้ว ในวัยเด็ก เด็กชายโต๊ะได้เข้าเรียนวิชาอยู่ที่วัดเกาะแก้ว จังหวัดสมุทรสงคราม ใกล้บ้านเกิดของท่าน เมื่อมารดาถึงแก่กรรม พระภิกษุแก้วเห็นความขยันหมั่นเพียรของเด็กชายโต๊ะ จึงได้พาเด็กชายโต๊ะมาฝากอยู่กับพระอธิการสุข เจ้าวาดวัดประดู่ชิมพีในสมัยนั้น ส่วนนายเฉื่อยก็ไม่ได้ตามมาด้วย คงอยู่ที่วัดเกาะแก้วเหมือนเดิม ท่านได้มาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีอยู่เป็นเวลา4 ปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้17 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2447 โดยมีพระอธิการสุขเป็นพระอุปัชฌาย์ บรรพชาได้วันเดียว พระอธิการสุขซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์และผู้อุปการะของท่านก็ได้มรณภาพ นายคล้ายนางพันธ์ซึ่งเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้ของพระอธิการสุข และมีบ้านอยู่ใกล้วัดประดู่ฉิมพี จึงได้อุปการะท่านต่อมา เมื่อบรรพชาแล้ว ท่านก็มาเรียนศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพี ซึ่งต่อมาพระอธิการคำเป็นเจ้าวาดสืบต่อมา พร้อมทั้งเรียนกรรมฐานกับพระอาจารย์พรหมวัดประดู่ฉิมพีอีกท่านหนึ่งด้วย จนกระทั่งเมื่ออายุได้20 ปี สามเณรโตได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2450 ณ พัทธสีมา วัดประดู่ฉิมพี โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทาน หรือหลวงปู่แสง วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอัครานุสิทธิ์ หรือหลวงพ่อผ่อง วัดนวลนรดิศ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูธรรมวิรัตหรือหลวงพ่อเชยวัดกำแพง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า อินทสุวรรณโน หลังจากนั้นท่านก็ได้เรียนศึกษา ปฏิบัติคันธธุระ วิปัสสนาธุระ หลวงปู่โตะท่านเป็นคนมีความเพียรพยายาม จนกระทั่งสอบได้นักธรรมชั้นตรี ต่อมาพระอธิการคำได้มรณภาพลง ทางคณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งท่านให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีสืบต่อมา จนกระทั่งท่านมรณภาพ หลวงปู่โตะเป็นพระคณาจารย์ที่รู้จักกันดี ด้วยวัดปฏิบัติอันงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธทุกชนชั้น ท่านถึงพร้อมด้วยบุญบารมีและอิทธิบารมี พระเครื่องของท่าน มีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์เล่าขานมากมาย จากเหนือจรดใต้ทั่วประเทศไทย จนกลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย ในปัจจุบันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ